สวัสดีครับ วันนี้เพจ kabkhawnue ของกิ๋นเมืองนะครับผม เฮาจะเยียะเมนูแกงจอผักบอนหนามนะครับ หรือว่าผักหนามนะฮะ สรรพคุณแล้วก็ประโยชน์นักนักเนาะ บ้านเฮาเนี่ยเปิ้นจะเอามาลวกนะ หรือว่าต้มกับกะทิ หรือว่าเอามาทำผักดองกับแกล้มกับแกงไตป๋าหรือขนมเส้นก็ได้ครับผม แต่วันนี้เฮาจะเยียะแกงจอผักบอนหนามครับผม นี่ ก่อนอื่นไปตลาด เฮาได้ผักบอนหนามมาสามมัดนะจ๊ะ มัด 10 บาท 10 บาทสามมัดก็นักอยู่นะ <laughs> จากนั้นเนี่ยฮะ ซื้อสามจั๊นสัก 2 เส้นนะครับผม แล้วก็เตรียมเครื่องปรุงนะฮะ ว่ามะนาว มะเขือเทศ แล้วก็พริกแห้ง แล้วก็กระเทียมของเรานั่นเอง หั่นสามจั๊นหื้อเป๋นเส้นเป๋นชิ้นงามๆ นะครับผม แล้วก็ต้มน้ำรอนะครับ พอน้ำเดือดเนี่ย เฮาก็เอาสามจั๊นเนี่ยไปต้มหื้อมันเปื่อยเนาะ จากนั้นก็ใส่เกลือป่นเนาะลงไป หลังจากนั้นเนี่ย เตรียมวัตถุดิบก็คือผักบอนของเฮาเนี่ยฮะ เอามาเด็ดนะครับ เด็ดคล้ายๆ ผักกาดนี่นะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย พอเรียบร้อยปั๊บเนี่ย ก็เอาไปต้มรวมกับสามจั๊นตี้เฮาต้มก่อนหน้านั้นเนี่ยฮะ อย่าลืมว่าเตรียมมะนาวแตนมะขามเปียกนะครับ ผมชอบมะนาวมากกว่า แล้วก็มะเขือเทศ คือความเปรี้ยวนิดๆ หน่อยๆ นะครับผม จากนั้นเนี่ย พอมันเริ่มเปื่อยแล้วฮะ เฮาก็ตักใส่ชามรอ เพื่อเตรียมจ่าว จ่าว จ่าว <laughs> เปิ้นฮ้องจ่าวนะฮะ หรือว่าเปิ้นฮ้องว่าซั่วบุ้มก็ได้เนาะ หน้าต๋าน่ากิ๋น น่ากิ๋นเนาะ อ่ะ ตำกระเทียมหื้อเรียบร้อย ใส่น้ำมันฮ้อนๆ เอาพริกทอดไปทอดก่อนเนาะ จากนั้นเนี่ย ใส่กระเทียมตี้เฮาตำตะแจ๊ะลงไปเพื่อเอาไว้โรยหน้าซั่วบุ้มเนี่ย เขาฮ้องวันเฮาเปิ้นฮ้องจ่าวนะครับ มันจะได้ความหอมของกระเทียมแล้วก็พริกตี้เฮาทอดนะ ปรุงเครื่องปรุงครับ ใส่ผงชูรส รสดี มะนาว แล้วก็เต้าเจี้ยวนะฮะ เอาแตนถั่วเน่านะครับผม เฮาบ่มีถั่วเน่าเนาะ เพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับผม โขลกพริกทอดตี้เฮาเตรียมตะแจ๊ะใส่ลงไป หลังจากนั้นก็คนเป๋นตี้เรียบร้อย จิมจ้ะ โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวตะกี้นะครับ แล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ อันนี้คือหน้าต๋าของแกงจอผักบอนหนามสูตรเหนือนะครับ เยียะคล้ายๆ แกงจอผักกาดบ้านเฮาเนี่ยเนาะ ผักกาดจ้อนเนี่ยฮะ ผักกาดดอกเนี่ยครับผม ลองทำดูเน่อ กับพริกทอดเพิ่มก็ได้นะ บ่ว่า <laughs> ขออนุญาตไปกิ๋นก่อนนะครับ